สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้งานล่าสุดที่พาราไดซ์พาร์คมันยอดเยี่ยมมากๆน้องได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและกำลังใจมาเยอะจริงๆดูไปขนลุกไปเมื่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับส่งเสียงให้กำลังใจลูกชายมันกระหึ่มมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีฮะสวัสดีท่านเลยครับข้างล่างข้างบนนะฮะข้างบนด้วยข้างบนทุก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 ท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
ดูเพลินฟังเพลินเวลาน้องพูดคุยกับทุกคนผมขอส่งต่อภาพบางช่วงบางตอนให้แม่ๆทุกท่านที่ยังไม่เห็นภาพบรรยากาศนี้เป็นภาพบางช่วงบางตอนจากป้าต้น เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดที่อยากชมแบบเต็มๆไปชมได้ที่ป้าต้นก็ได้นะครับเชิญชมครับ
Will we will อ้าว We will we will love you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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีฮะสวัสดีท่านเลยครับข้างล่างข้างบนนะฮะข้างบนด้วยข้างบนทุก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 ท่านเลยนะครับสวัสดีครับ ข่าวแว่วหูมาว่ามากันตั้งแต่เช้ามืดคืออะไร ฮะมาตั้งแต่แปดโมงเขายังไม่เปิดเลยเนี่ย อะไรนะ มาเข้าห้างหน้าประตูให้เขามีรอพอหน้าที่ของเขาไม่เกี่ยวกับเรา เออ นี่นี่ฉันเห็นสามีเธออยู่ข้างบนนู้น ไม่ใช่ เป็นรูเมท โอเค เป็นคนขับรถเหรอคะเอานั่งก่อนนะคุณป้านะ โอเคเมื่อกี้เพลงช้าผ่านไปไม่ร้องนานมากเลยนะจ๊ะไม่เลยเหรอครับ ชั้นบนนี่เต้นกูสะโพกหลุดเหลือเกิน ขอบคุณครับฮะ คันน็อตมาอย่างดีหยอดจระบีด้วยนะจ๊ะ ลงมาไหมลงมาไหม ลงไหม ลงนะจะรอนะ โอเคขอบคุณครับแม่ อะไรนะ นั่งลงหน่อยสิคะ แม่แอนก็ได้ทำไมใช้คำว่าแอนนะ แหงนแหงนดีกว่าเนาะ อ๋อแม่ไม่สบายวันนี้ไปเจาะเลือดมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ เปลี่ยนเลนตา เท่เนาะ ใช่ใช่ อ่ะแอนไปที่กล้องนี่ เอ้ยแอนไปที่กล้องนี่พูดผิดพูดผิด คิดอะไรเพลินไปหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า ครับอย่าเดินแอนเอ้ยอย่าเดินแหงน จ้ะ อืม ขอบคุณครับ แอนด้วยไหมไม่แอนนะโอเค โอเคจ้าขอบคุณครับมาเดี๋ยวเพลงมาได้เลยนะจ้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกรางวัลด้วยนะครับ ขอบคุณน้องตัวเล็กเมื่อกี้ด้วยน่ารักมากเลยขอบคุณครับ สวัสดีจ้ะแม่ ได้จ้าสักครู่นะฮะ ขอบคุณครับ ได้ครับหัวหน้ามาเลยจ้ะ อืม อืม ว่ายังไง อะไรนะ มันก่อนหลุดตรงนี้ อะไรหลุดอ่ะ มันอ๋อมาลายหลุด อ๋อเลยมาใส่ข้างนี้แทน แค่นี้ ขอบคุณครับ กล้วยมาจากไหนกล้วยมาให้เหมือนกัน ลูกใหญ่ถามว่าเอามาจากไหน เอามาจากตลาดโอเคแค่นั้นแหละ ให้พี่ตักแค่นี้ ขอบคุณครับแม่ จ้าคุณยายจ๋าให้เขารักของเขาขอบคุณครับ ยังไงเขาถ่ายให้อยู่ ยิ้มหน่อย เดี๋ยวสิ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้ได้ได้ค่อยเดินมา มาแก้หน่อยแก้หน่อย เรียกว่าถ่ายซ่อมก่อนอย่าเรียกแก้เดี๋ยวฟังผิดแล้วไป นี่ ไหนออก นั่นแหละ หันหน้าไปที่กล้อง นี่ขนาดสองคนลุมนะ ยังยาก มาใครวันเนี้ย มาคนเดียวแยะ ใกล้บ้านใช่ไหม ใกล้บ้านนะโอเค แค่นั้นสวัสดีครับแม่ เอฟ ซี ใหม่นะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ จ้า จับมือไหมจ๊ะ ไม่แต่ที่มาจับเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ เช่นกันจ้ะ โอ้โหกล้วยแล้วนะโอ้โห ฮะลืม ลืมลืม ไม่ได้ลืมหรอกเอาไปจำแล้วต้องหูที่แม่ให้มาป่ะ ใช่ช่วงนี้ต้องหาตังค์ฉีดโบท็อกซ์ ขอบคุณครับ โอ้โห แม่นี่กล้วยหรือดัมเบลเลยหนักขนาดนี้ สองหวีเลยล่ะ ไหนแม่หอบมาขอจับแขนแม่ดิ อืมก็เหี่ยวนี่ไม่ใช่ก็แข็งแรงดี พูดผิด พูดผิดขอบคุณครับแม่ พูดผิดพูดผิดแม่จะไปสื่อสารนะพูดผิด เมื่อกี้ความคิดมันคิดมันออกมาจากปาก จริงๆแล้วไม่ได้อยากพูดนะจริงๆแล้วใจไม่ได้อยากพูดอย่างนั้นหรอก ขอบคุณครับหนักนะพี่ เอาเข้ายิมได้เลยเข้ายิมเลยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ จับเลยไหมฮะ ขอบคุณครับอ่ะมาเพลงมาได้เลยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รอนาน ไม่ หนูเพิ่งรู้ว่าวิธีการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยคือการเต้นไปด้วยเนาะ ทีมเยอะทีมเยอะ เสื้ออะไรอ่ะใส่แล้วถูกหวย ขอบคุณครับ ไม่หนูเพิ่งรู้ว่าเออ เอฟ ซี หนูเป็นครูเป็นอาจารย์กันเยอะ หนูเพิ่งสังเกต นี่ผอ.ระดับผอ.นะ สร้อย สร้อยทองตกหาย อ่ะสร้อยหายแล้วเนี่ย หนูเอาไปเนี่ย ฝากด้วยนะครับใครเห็นสร้อยสีทองสร้อยทองเลยเนาะไม่ได้ชุบใช่ไหมสร้อยทองหนึ่งบาท สร้อยทองกลมๆร่วงใครเจอครับครับ อุ้ยเจอพอดีเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหโชคดีจริงๆเลย จริงๆแล้วเป็นเซอร์ไพรส์หนูคนเอาไปซ่อนเองอ่ะ จริงแล้วคือเซอร์ไพรส์แม่เซอร์ไพรส์นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับกิ้งกล่องแก้วครบไหมเนี่ยครบไหมเนี่ย ขาดคนนึง อ่ามา อ๋อหิวข้าว น่าจะดูสู้ไปเยอะเลยแม่อดข้าวอดน้ำมาจ้า ได้ไหมจ๊ะโอเค อ่ะ เดี๋ยวหนูขอไปฝั่งนู้นบ้างนะอ่ะต้องอยู่ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวคนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวไปฝั่งนู้นบ้างนะพักก่อน เอาญาติด้วยญาติด้วยมามามา อ่ะ คิดถึงนะดิ อะไรนะ อ๋อหลานเขยเขาเสีย อืมเสียใจด้วยครับเสียใจด้วยนะ ร้องให้อีกสักเพลงนึงนะ เดี๋ยวเพลงอะไรดีล่ะ ชอบเพลงอะไรล่ะ โทษว่าผิด ใช่ไหม ที่ไม่ หลอก นมอซอกยิ่งนัก เออ รักเธอไม่ได้ อ่ะ ไม่ต้องกระชับเวลานิดนึง ทำเวลาทำเวลาเดี๋ยวฝั่งนู้นรอเกอร์แล้ว เดี๋ยวฝั่งนี้รอบ้างฝั่งนี้รอบ้าง ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทีนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ขอเพลง อุ้ยหัวเราะหัวเราะ หัวเราะไม่ห่วงสวยเลย คนข้างบนอยู่ไหนแล้วล่ะ หนุ่มเสื้อแดงอ่ะ พี่อ่านอยู่ไหนพี่อ่านนะปกติไม่เรียกพี่อ่านแล้วเรียกอีกชื่อหนึ่ง อ่าโอเค นานเท่าไหร่ก็รอ เธอสั่งให้รอฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน เขียนคิ้วสวยนะเนี่ย ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักฉัน นานเท่าไรก็รอ เขียนคิ้วเหมาะกับเพลงเศร้ามากเลย ถ่ายรูปหน่อย จะไปใช้ก็ถ่ายรูปทำไมอ่ะ เขาไม่ต้องขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากฮะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเซลฟี่หน่อยนะครับขอบคุณทุกๆชั้นเลยนะครับโอ้โหมาถ่ายรูปแค่รอนะ ขอบคุณครับนะ
นี้ บอกเลยว่าได้รับความสุขความสนุกจัดเต็มอย่างแน่นอนเป็นไงบ้างคะไพเราะไหมคะทุกคน
ครับ
เนาะพร้อมมากๆเลยนะเสียงใสใส
ขอบคุณครับ
คมกริบอยู่กับ
คมไหมบาดไหมบาดไหม
บาดใจอะตรงนี้
เป็นแผลไหมจะดูให้
โอ้โห เขาบอกว่า แม่แม่เขาบอกว่า รักไรอันไม่เปลี่ยนแปลงแต่ถ้าฟันเป็นแมงเพราะว่าเธอไม่แปรงฟัน
ใช่
ไอ้
วิคมคม
เพราะ เพราะหนุ่มคนนี้ชอบพูดคำคมไง
ใช่ครับ
ได้ยินว่าแววมีสักหนึ่งคำคมไหมคะ
ไม่ได้เตรียมมา
โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันนะคะนะคะ
ขอบคุณครับตรงไหนฮะ
ด้านนี้เลย เติมหน้าทาปากกันได้นะจ๊ะแม่แม่ วันนี้หลายคนเนี่ยแบบเห็นใส่สีแดงกัน สีแดงเนี่ยถ้าไม่ใส่สีแดงไม่มีแรงเดินหรือว่า สีแดงเป็นสีที่น้องไรอันชอบ
เขาชอบใส่เสื้อตามวัน
อ๋อมาสีแดง อ๋อ colorful อ่ะ พร้อมนะคะ ชีส
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
เย้ โอ้ขนาดภาพนิ่งนะ ถ้า story จะขนาดไหน
หนึ่งสองสาม
เย้
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอเค
ถ้าพูดต่อไปเรื่อยๆก็ยังเฮ้กันอยู่นะ
ใช่ฮะเอาจนหมดแรงนะ
<laughs>
อยู่กับลูกถึงจะทุกข์ จำทน ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นนี้จากเลย